ผัดเผ็ดเอียนเนาะพี่น้องเนาะเออ
หาใส่ยังไง
อะไรกับเย็นเขาคือกันเด้
ผัดเผ็ดเอียน
ใช่
ผัดเผ็ดเอียนแซ่บ
บ่กันอยู่เฮือนบ่ได้ใส่แบบนี้เด้อยู่เฮือนใส่แต่ใบกะเพราซื่อกับตะไคร้ตำตะไคร้ใส่
เออแต่ว่าบ้านเราก็ผัดคือผัด
เด้เขาเออ
ผัดแบบบ้านนอกผัดบ้านนอก
ได้ก็ผัดได้ค่อยผัดได้
อย่าติงอย่าติงอย่าติง
ซิมซิมมึงดูซิมมึงดู
มันบ่ได้ว่าเรียนหาพริกแกงในตำบักพริกแล้วก็ผัดใส่ใบกะเพราซื่อ
ซิมมึงดู
บ่ซิมหัวมันหรอกหูอยู่
เมื่อพริกแกงบ้านข่อยเขาตำเองนะเขาเลย
มันห่อนอยู่เสมันเย็นหมดหรอก
ซุเทื่อบ่อยู่บ้านเขาบ่ค่อยตำพริกแกงในเทื่อ
คันสิผัดหนูผัดกระรอกกระแตกระผัด
โอ้บักยางแซ่บเดี๋ยวสดให้เบิ่ง
ผัดมุนๆอย่างเดียว
โอ้บักยางแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
นี่
ผัดมุนๆผัดแห้ง
ให้หน้าให้ตาไปโดนเนาะ
เออยกโป้นะยกโป้นะ ดึง
ให้หน้าให้ตาไปโดนพี่น้อง ผัดเอ็ดปลาไหล เดี๋ยว เทื่อหน้าเขาจะเฮ็ดแบบ
ถ้าเป็นปลาไหลใส่เย็น
ดีๆกว่านี้ แต่ว่านี่คือ
ใช้น้ำหลายมันเลยสม
ได้หวนกลับมา กลับมาอีกทีครับว่า
เออ
ไอ้สัตว์ไอ้ผัดเผ็ดปลาไหลเสียนนะพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆบักย่างแซ่บเลยเนี่ยมันของว่าแซ่บเลย
ในรอบสองปี เออในรอบ
นี่ของแท้
ในรอบสองสองปีนะครับ ในรอบสองปีที่กลับมา
ผัดเผ็ดปลาไหลเสียนพี่น้อง
เออ
แซ่บแซ่บ อืม